กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ และนักเรียนในระดับชั้นป .3 นะลูก สำหรับวันนี้ก็คือ วัฒนธรรม ในวิชาหน้าที่พลเมืองนะลูกนะสาระที่2นะคะ อันนี้คุณครูเอาไปใส่เรียนรู้ในวิชาสังคมด้วยนะคะ กลุ่มสาระเพิ่มเติมนะคะ สาระเพิ่มเติมในหน้าที่พลเมืองนะคะสองวิชาเลยนะคะนักเรียน ความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะลูก ไปเลย การดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ในกระแสวัฒนธรรมที่หลากหลายนะคะ <coughs> ทีนี้นักเรียนดู เราก็ได้สนุกสนานอีกแล้ว ชมวิดีโอนะลูกนะ พฤติกรรมดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ ในคลิปวิดีโอจะมีอะไรที่นักเรียนเรียนรู้นะคะ เป็นพฤติกรรมต่างๆนะคะไปเลยค่ะ
พฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน
กลับมาพบกันอีกครั้งกับบทเรียนใหม่เรื่องการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน น้องๆเคยสังเกตไหมครับ ว่าในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่โรงเรียนที่บ้านหรือที่ชุมชนของเรา เราต่างพบเจอคนหลากหลายท้องถิ่นนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีพฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันไป วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันครับ ว่าสิ่งที่ทำให้คนเหล่านั้นมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากเรานั้นมีอะไรกันบ้าง มาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ น้องๆครับ ประเทศไทยเรามีภูมิภาคที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ เป็นต้น ซึ่งล้วนมีวัฒนธรรมและประเพณีที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งมีผลให้พฤติกรรมการดำเนินชีวิตต่างไปด้วย ซึ่งเราจะเห็นได้จากการทักทาย เช่น ผู้ที่อายุน้อยกว่าก็จะทักทายผู้ที่มีอายุมากกว่าด้วยการไหว้ การทำความเคารพ เช่น เราจะเชื่อฟังเคารพผู้ใหญ่และมีกิริยาที่อ่อนน้อม ส่วนการใช้ภาษา เช่น แต่ละภาคก็จะมีภาษาถิ่นเฉพาะของตนเองครับ การรับประทานอาหาร เช่น คนภาคเหนือนิยมทานข้าวเจ้า คนภาคกลางนิยมกินข้าวเจ้า เป็นต้น และการปฏิบัติตนตามศาสนาก็เช่นกัน เช่น คนที่นับถือพระพุทธศาสนาก็จะสวดมนต์ก่อนนอน ส่วนคนที่นับถือศาสนาคริสต์ก็จะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ เป็นต้นครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าความหลากหลายทางวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมาช้านานและตามสภาพภูมิประเทศที่แต่ละคนอาศัยอยู่นั้น เป็นผลทำให้การดำเนินชีวิตและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปเช่นชุมชนที่ตั้งบริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางก็จะประกอบอาชีพทำนาข้าวและเลี้ยงปลาซึ่งคนในพื้นที่นี้ก็จะมีประเพณีแข่งเรือเนื่องจากอยู่บริเวณริมแม่น้ำอีกด้วย ส่วนชุมชนที่อยู่ชายฝั่งทะเลก็จะมีประเพณีที่เกี่ยวกับน้ำเช่นแข่งเรือยอกองซึ่งแตกต่างจากทางภาคอีสานซึ่งเป็นพื้นที่แห้งแล้งกันดารประเพณีก็จะเป็นแห่บุญบั้งไฟหรือแห่นางแมวนั่นเองครับ น้องๆครับเรามาดูกันครับว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดความหลากหลายของทางวัฒนธรรมมีอยู่หลายประการเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง
น้องๆ คะ ปัจจัยแรกเลยที่ทำให้เกิดความหลากหลายทางวัฒนธรรม ก็คือการนับถือศาสนา ซึ่งประเทศไทยของเรามีเสรีภาพในการนับถือศาสนา โดยแต่ละศาสนาก็จะมีความเชื่อและการปฏิบัติตนตามศาสนพิธีที่ตนนับถือแตกต่างกันออกไป น้องๆ เห็นไหมคะว่าในโรงเรียนของเรามีเพื่อนที่นับถือศาสนาที่หลากหลายนะคะ เช่นตอนเช้ามีการสวดมนต์ เพื่อนบางคนไม่ได้ยกมือไหว้ แต่ก็ทำท่าทางสำรวม ก็เพราะว่าเพื่อนเหล่านั้นนับถือศาสนาอื่นนั่นเองค่ะ
ส่วนปัจจัยต่อมาก็คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติได้แก่ภูมิประเทศภูมิอากาศและทรัพยากรธรรมชาติซึ่งแต่ละพื้นที่ชุมชนตั้งอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันทำให้เกิดวัฒนธรรมที่หลากหลายอีกด้วยเช่นวัฒนธรรมการกินข้าวเหนียวของคนภาคอีสานและภาคเหนือการกินแคบหมูของคนในภาคเหนือเนื่องจากสภาพภูมิอากาศเพื่อต้องการความอบอุ่นเป็นต้น มาถึงปัจจัยสุดท้ายแล้วนะครับก็คือความเป็นอยู่ของคนในชุมชนแต่ละท้องถิ่นมีความแตกต่างกันทำให้ขนบธรรมเนียมประเพณีทำให้วัฒนธรรมทางภาษาและวัฒนธรรมการแต่งกายรวมทั้งการละเล่นในชุมชนแตกต่างกันไปด้วยนั่นเองครับเช่นการใช้ภาษาถิ่นในแต่ละภาคการแต่งกายผ้าไหมประเพณีแห่นางแมวของคนในภาคอีสานประเพณีวิ่งควายในภาคตะวันออกเป็นต้น ทั้งหมดนี้คือความหลากหลายทางวัฒนธรรมในชุมชนไทยและเมื่อมีปัจจัยเหล่านี้เข้ามาก็ทำให้พฤติกรรมการดำเนินชีวิตของแต่ละคนในท้องถิ่นนั้นๆย่อมแตกต่างกันไปด้วย ซึ่งการดำเนินชีวิตในสังคมไทยอยู่ในกระแสวัฒนธรรมที่หลากหลายแต่เราคนไทยเหมือนกันก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคนไหนที่มีภาษาถิ่นของตัวเอง ลองออกมาบอกการเรียกชื่ออาหารว่า ในแต่ละท้องถิ่นของน้องๆ มีชื่อเรียกว่าอย่างไรกันบ้าง คุณค่าของวัฒนธรรมในชุมชนที่ทำให้เกิดความหลากหลายทางวัฒนธรรมก็คือ 1. วัฒนธรรมทำให้เกิดการดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสันติสุข เพราะชีวิตของคนในท้องถิ่นล้วนเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม 2. วัฒนธรรมทำให้เกิดเอกลักษณ์ในท้องถิ่นหรือชุมชนนั้น เช่น การแต่งกาย การใช้ภาษาพูด การรับประทานอาหาร ซึ่งเหล่านี้ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท้องถิ่นนั้นๆ 3. วัฒนธรรมสร้างความเป็นปึกแผ่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในท้องถิ่นหรือชุมชน 4. วัฒนธรรมสร้างความภาคภูมิใจในวิถีชีวิตของชุมชนตนเอง เช่น ศิลปกรรม หัตถกรรมในท้องถิ่น เป็นต้น และภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น เช่น การถนอมอาหาร การใช้สมุนไพรไทยรักษาโรค การทำฝายทดน้ำ เป็นต้น น้องๆครับ เราจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมในชุมชนของแต่ละท้องถิ่นมีความแตกต่างกันไป ทำให้การดำเนินชีวิตของแต่ละคน แต่ละท้องถิ่นย่อมแตกต่างกันด้วย เมื่อเราได้เรียนรู้และเข้าใจถึงปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้พฤติกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการทักทาย การทำความเคารพ การใช้ภาษา การรับประทานอาหาร การปฏิบัติตนตามศาสนา และเมื่อเรามาอยู่ร่วมกันในสังคมไทย เราย่อมอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข
เป็นไงคะได้ดูการ์ตูนไปแล้ว การ์ตูนต้องสนุกสนานนะเพลิดเพลิน นักเรียนก็ได้สังเกตว่า พฤติกรรมเป็นไงลูก เขาบอกอันที่หนึ่งพฤติกรรมการดำเนินชีวิตในกระแสวัฒนธรรมที่หลากหลายมีอะไรบ้าง พฤติกรรมการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างลูกการทักทายอิสลามใช่ไหมเนี่ย ทักทายจับมือกันนะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้นี่อันนั้นเรียนรู้ศึกษาไปก่อนแบบตามแบบแผนนะลูก ภาพนี้การทักทายยิ้มง่ายไหว้สวย ไหว้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมคะ คนไทยเห็นไหมคนไทยทักกันสวย พฤติกรรมการดำเนินชีวิตเป็นไงคะ กิมจิ โหน่ากินจังเลยอาหารอะไรเนี่ย เกาหลีใช่ไหม ซูชิญี่ปุ่นใช่ไหมคะเอาดูกลืนน้ำลายไปเลยนะกูจำกลืนน้ำลาย หิว ต่อไป ซาลาเปารับซาลาเปาเพิ่มไหมคะเซเว่นก็มีนะลูกนะ ซาลาเปานี่ของใครของคนจีนเนาะ พิซซ่า ตอนนี้สั่งกินกันอยู่แล้วช่วงโควิดนะโอ้เดลิเวอรี่ส่งกันไม่หยุดเลย หน้าชีสหน้าอะไรมีกุ้งมีทะเลมีอะไรไหม น่ากินจังเลยนะกลืนน้ำลายไปก่อนกูแจมกลืนน้ำลายไปก่อน อ้าวกอไก่ขอไข่ขอควายการใช้ภาษานี่คือคนไทยใช่ไหมลูก คนไทยก็เรียนรู้ภาษาไทยใช่ไหมคะ ทีนี้ การปฏิบัติตามความเชื่อของศาสนา พิธีมิสซาศาสนาคริสต์ เวลาเราเข้าโบสถ์ศาสนาคริสต์นะเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งมิสซา ของศาสนาคริสต์ใช่ไหมการทักทายของ ศาสนาคริสต์นะคะ เข้าโบสถ์คริสต์เห็นไหมคะ ต่อไปการปฏิบัติตามความเชื่อ และศาสนา การสวดมนต์ ศาสนาพุทธ นักเรียนก็สวดมนต์ไหว้พระเห็นไหมเหมือนเราสวดนั่นแหละเหมือนเราสวดในวันศุกร์เห็นไหมคะสวดมนต์แปลนักเรียนสวดน่ารัก ข้างๆชุมชนของ Pieamsuwan นะพระก็ชมเลยโรงเรียนเปี่ยมเนี่ยต้องให้นักเรียนสวดมนต์เห็นไหมสวดมนต์ไหว้พระในวันพุธวัน ชุดขาว บางห้องก็จัดชุดขาวในวันพุธใส่ชุดขาวสวดมนต์ แล้วก็สวดมนต์ยาวนักเรียนน่ารักมากเลยได้รับคำชมจากท่านผู้ปกครองได้รับคำชมจาก สภาพชุมชนข้างๆโรงเรียน Pieamsuwan vitaya นะคะอันนี้ขอฝากตอนนี้อยู่บ้านนักเรียนก็สวดมนต์ได้ นะคะนักเรียนก็สวดมนต์ได้ในศาสนาพุทธใช่ไหม อย่างพระอาจารย์บางข่าวก็มีอ่ะพระนักเรียนเวลาพระเขาพูดเนี่ย คือบางครั้งเวลาพระก็สอนศาสนาเนี่ยสอนธรรมะแล้วก็สอดแทรกเกี่ยวกับ มีเกมมีตลกอะไรเงี้ยบางทีนักเรียนดูนักเรียนก็แยกแยะให้ออกใช่ไหมคะมันเพลิดเพลินแต่ได้สาระด้วยนะ ทีนี้ การนับถือศาสนาที่แตกต่างกันไป พระพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้า ศาสนาคริสต์มีพระเยซูเห็นไหมอิสลามอิสลามก็ดูนักเรียน มีพระอัลเลาะห์มีการถือศีลบวชมีอะไรต้องเรียนรู้แต่ละศาสนานะลูกนะ อันนี้ขึ้นอยู่ตามความแตกต่างนะคะ ทีนี้ เศรษฐกิจที่แตกต่างกันไป คำว่าเศรษฐกิจมีทำงานบริษัทเห็นไหม ทำงานบริษัทหรือเป็นเกษตรกรหรืออาชีพค้าขาย แต่ช่วงนี้นักเรียน จะเห็นว่า นักเรียนดูข่าวในทีวีเนี่ยนะคะมีหลากหลายมากเลย บางคนเนี่ยทำงานบริษัทสายการบินทำอะไรดีๆเลย สายการบินมันหยุดหมดเลยใช่ไหม มันต้องมาทำงาน มาขับแคปมั่งขายอาหารมั่งส่งอาหารมั่งต้องทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดใช่ไหมลูกขายของออนไลน์บางคนค้าขายขายของออนไลน์นะ ทอดลูกชิ้นมีเดลิเวอรี่บางทีบางคนเป็นแต่งตัวแปลกๆทำจุดขายให้เกิดขึ้นนะลูก นี่คือเศรษฐกิจที่แตกต่างแต่ตอนนี้มันแตกต่างมากในช่วงโควิด -19 ใช่ไหมคะ เพราะว่าอาชีพที่ทำประจำนั้นไม่ได้แล้ว ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ต้องคิดเปลี่ยนแปลงเพื่อจะได้ให้เงินมานะ แล้วทางรัฐบาลก็มีเงินเยียวยาแต่ละหน่วยงานนักเรียนบางทีมันก็บางที่ก็ไม่ได้เยียวยาเลยต้องเป็นอาชีพที่ต้องดิ้นรนนะลูกดิ้นรนนะคะดิ้นรน บางคนขายของออนไลน์รวยไปเลยใช่ไหมคะแต่ทีนี้ขายของออนไลน์เนี่ยผู้บริโภคต้องระวังนะมันขี้โกงอะลูกมันขี้โกงพูดว่ามันขี้โกง นะสั่งของมันไม่ได้ตามที่มี นะบางทีก็ของหายในระหว่างทางอะไรเงี้ยครูแจ่มเห็นนะครูแจ่มเสียใจเลยนะแบบนี้ถ้ามีแบบนี้ด้วยเยอะด้วย เยอะด้วยนะทีนี้ผู้บริโภคต้องฉลาดลูกต้องฉลาดนะคะอันนี้ด้านเศรษฐกิจที่แตกต่างเพราะฉะนั้นผู้บริโภคต้องฉลาดและไม่ฉลาดธรรมดานะต้องฉลาดมากๆนะต้องระมัดระวังเรื่องการโอนเงินในโทรศัพท์อะไรเงี้ยต้องระวังมากๆเลยมิจฉาชีพเนี่ยมันเก่ง มันไม่ได้เก่งในทางที่ดีนะเก่งในทางที่มันโกง นะมันโกงเพื่อทุจริตอ่ะเดี๋ยวก็จับได้มันก็ติดคุกแต่กว่าจะติดคุกเนี่ยเราก็เสียเงินไปแล้วอะไรเงี้ยคือไม่มีวินัยนะคะไม่มีความซื่อสัตย์ ไม่ดีเลยนะคะ อันนี้ด้านเศรษฐกิจที่แตกต่างกันนะคะมันมีกฎระเบียบของมันอยู่แล้วนะลูกนะ ไป ความเจริญก้าวหน้านักเรียนดูความเจริญก้าวหน้าเจริญไงอ่ะ จักรยานยนต์เห็นไหมรูปนี้ดีเหมือนที่มันออกรูปแบบมาเยอะแยะเลย นะความเจริญก้าวหน้ารถตุ๊กๆนักเรียนดูเครื่องบินอันนี้ก็เดี๋ยวนี้มีรถไฟฟ้า MRT BTS ใช่ไหมคะลูกเขาก็เริ่มเปิดแล้วเราก็เริ่มไปไหนๆได้แต่เราก็ต้องระวังตัวเองนะคะใส่แมสให้ดีล้างไม้ล้างมือใส่เจลล้างมือให้ดีเพราะว่า ความเจริญก้าวหน้าเนี่ยโรคมันก็มาเห็นไหมเพราะฉะนั้น เราต้องเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดนะคะลูกนะ ไป สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติดูนะคะ สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติยังไงบ้างเราต้องดูภูมิประเทศใช่ไหมลูก ภูมิประเทศแต่ละที่ไม่เหมือนกันอ้าวนี่ที่ราบลุ่มมีคลอง มีแม่น้ำลำคลองใช่ไหมคะ อ้าวอันนี้มีการปลูกพืชแบบขั้นบันไดใช่ไหมอันนี้คงเป็นภาคเหนือนะนี่ภูมิประเทศทางภาคเหนือ อ้าวอันนี้ภูมิประเทศ อันนี้ทางภาคอีสานแน่เลยก็มีปลูกอะไรปลูกมันปลูก มันสำปะหลังปลูกเกี่ยวกับพืชอ่ะ เนี่ยนักเรียนดูพื้นเพมีแต่ดินเห็นไหมคะต้นไม้มีน้อยเลย สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ นะคะต่อไป สิ่งแวดล้อมทางภูมิอากาศ อากาศลูกอากาศนี่สำคัญนะ ภูมิอากาศตรงนี้มีหมอกเห็นไหมมีหมอก ภูมิอากาศมีหมอกทางนี้ภูมิอากาศนี่ฝนตกเยอะเลยโอ้ทางภาคใต้นักเรียนมันมีสองฤดูเห็นไหมฝนตกเยอะ นะ มีฝนตกมีสองฤดูคือหน้าฝนกับหน้าร้อนนะ มันไม่มีหน้าหนาวนะคะแล้วมันตกโอ้มีคนทำสวนยางนักเรียน ไม่ได้กรีดยางเลยเพราะฝนมันตกเยอะมากเลยนั่นอยู่ที่ภูมิอากาศใช่ไหมคะ ทางนี้ทีนี้แห้งแล้งจนเกินภาคอีสานเนี่ยไม่มีน้ำเลยแต่ภาคใต้นี่ล้นเลยน้ำ เยอะเลยแต่ภาคอีสานเห็นไหม ดินมันก็แห้งต้นไม้มันก็เหี่ยวเฉาตายเลยนะมันไม่เกิดความสมดุลทางธรรมชาติเลยนะลูกนะอันนี้เกี่ยวกับลักษณะภูมิอากาศนะคะอ้าวอันนี้ ต่างประเทศใช่ไหมคะ ต่างประเทศนักเรียนก็ดูต่างประเทศก็จะมีหิมะใช่ไหมนี่คือความแตกต่างระหว่างภูมิ อากาศของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นะลูกนะมีต่างประเทศได้ดูด้วยนะคะ สรุปความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะลูกนะ การเผยแผ่วัฒนธรรมก่อให้เกิดความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตแล้วก็ของผู้คนในท้องถิ่นนะลูกนะในท้องถิ่นสำคัญมากเลย ครูแจ่มคิดว่า นักเรียนก็ได้ดูหลายๆอย่างนะคะดูทั้งคลิปดูทั้งอะไรมานะก็ประมวลความรู้คุณครูก็เลยจะให้เปิดหนังสือในหน้า160นะลูก160ครูเปิดเลยนะ นักเรียน160 161 160การทักทายของคนในเมือง การทักทายของคนไทยมีลักษณะตรงกับข้อใด ยกมือไหว้พร้อมกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดี ได้เลย10ข้อสบายมาก ถามที่นักเรียนเรียนรู้ในคลิปเนี่ยลูกในเนื้อหาที่ครูแจมพูดนี่แหละนะคะแล้วนักเรียนก็ส่งมานะคะ ทำให้เรียบร้อยแล้ววันไหนคุณครูนั่นคุณครูจะติวอีกเฉลยในหนังสืออีกนะคะนักเรียน เฉลยในหนังสือเลยนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อาชีพความหลากหลายนะ อันนี้ พฤติกรรมการดำเนินชีวิต ของตนเองและผู้อื่น ใน กระแสวัฒนธรรมที่หลากหลายนะลูกที่ดูรูปภาพการกินการอยู่ในสังคมนะคะและนักเรียนก็ ทำมาไม่ยากค่ะนักเรียนเป็นพื้นๆเป็นของที่เราเรียนรู้อยู่ปัจจุบันอยู่แล้วแต่มาจัดเป็นหมวดเป็นหมู่ใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ครูจำศรีก็ใช้เวลามาพอสมควรนะแล้วลูกนะ ก็ฝากทำการบ้านแล้วก็อ่านเนื้อหาให้ดีนะลูกนะไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวเรามีสอบปลายภาคนะลูกนะ สำหรับวันนี้ครูจำศรีก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ